สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาที่ SAN.J Cafe & Bakery จังหวัดลำพูนค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่อง Thaniyui Channel ด้วยนะคะ ร้านก็จะตั้งอยู่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะ ตรงแยกเหมืองง่าจังหวัดลำพูน สังเกตดูป้ายจักรกลการค้าตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีตู้ไปรษณีย์สีแดงใหญ่ๆอยู่หน้าร้านเลยค่ะ เข้ามาก็จะเจอจุดเช็คอินจุดแรกเลยนะคะ ถ่ายรูปชิลๆได้เลย ตรงหน้าร้านก็จะตกแต่งแบบจีนร่วมสมัยนะคะ มีจุดให้ถ่ายรูปอีกเยอะเลยนะคะ เฉพาะหน้าร้านเนี่ย ร้านก็จะเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เข้ามาแล้วก็มาสั่งออเดอร์กันตรงนี้เลยนะคะ ที่นี่จะมีเบเกอรี่หลากหลายเลยนะคะ มีทั้งครัวซองแล้วก็ขนมเค้กค่ะ คาเฟ่นี้นี่ก็จะมีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ มีทั้งที่นั่งทานอาหารแล้วก็ที่นั่งทำงานด้วยค่ะ ตรงซ้ายมือนั้นก็จะเป็นห้องประชุมเล็กๆนะคะ การตกแต่งของที่นี่ก็จะเป็นสไตล์จีนร่วมสมัยนะคะ วันนี้เราเลือกนั่งตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีความเป็นจีนแบบคลาสสิก แล้วก็มีหนังสือพิมพ์จีนด้วยอะ และเมนูกาแฟที่เราสั่งวันนี้ก็ชื่อว่าตำนานรักดอกเหมยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นกาแฟที่มีความขมนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นน้ำโซดาที่มีความหวานค่ะ เปรียบเหมือนละครเรื่องตำนานรักดอกเหมยที่ว่าก่อนจะพบกับความหวานชื่นน่ะก็ต้องเจอกับความขื่นขมอะไรประมาณนั้นนะคะ วันนี้เราไม่ได้สั่งครัวซองนะคะ เราต้องการบรรยากาศแบบจีนคลาสสิก เราก็เลยสั่งเป็นซาลาเปามาค่ะ โหน่ากินมากเลยอะ ที่นี่จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนชอบถ่ายรูปค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ